สวัสดีครับสำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ วันนี้นะครับผมจะมาตัดหญ้าด้วยนะครับ ผมใช้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ไม่เคยตัดหญ้าแล้วใช้เครื่องยนต์2จังหวะนะครับ สิ่งที่เครื่องยนต์2จังหวะจะให้ก็คือ เครื่อง จะมี การเร่งที่แบบ แรงนะครับ เร่งขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับสิ่งที่จะเจอก็คือเสียงเครื่อง2จังหวะส่วนมากจะดังมากนะครับ เวลาเราตัดนะครับตัดนานๆเราสะพายอยู่ใกล้ๆตัวนะครับเสียงมันจะดัง ถ้าเราตัด โดยใช้เครื่อง2จังหวะนานๆนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตพบก็คือ บางครั้งเราจะแสบแก้วหูเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นของ NB 411นะครับ แล้วก็ สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ ตัดหญ้านานๆนะครับใช้เครื่อง2จังหวะผมแนะนำนะครับ เงิน20 บาทนะครับช่วยป้องกันหูของท่านได้นะครับ ตัวนี้คือเอียปลั๊กนะครับ ซื้อได้ตาม Global House ดูโฮมหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก ดูโฮมนะครับ ราคา 20 บาทนะครับ ใช้กับไม่ใช้ต่างกันนะครับจะช่วยป้องกันเรื่องเสียง ทำให้เรา มีโอกาสบาดเจ็บทางหูได้น้อยลงมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ20 บาทป้องกันหูเราได้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่หรือคนที่ต้องตัดหญ้านานๆแล้วไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้หามาใช้ครับ จะช่วยทำให้เราปลอดภัยจากเสียงดังๆของเครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับส่วนมาก4จังหวะจะไม่ดังเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาแชร์กันนะครับ เอียปลั๊กนะครับหรือปลั๊กอุดหูนะครับป้องกันเสียงดังจากเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้หรือชอบ ทริคนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามนะครับผม ช่องวิถีมานะครับผมมีอะไรผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเกษตรนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม